เจ้าขนมปาดไทลื้อนะเจ้ามันเป็นขนมโบราณของของไทลื้อเฮานะเจ้า ซึ่งเปิ้นเปิ้นอัน <laughs> เวลามีงานประเพณีเนาะเจ้าเนาะงานโบสถ์หรือว่างานตานธรรมเปิ้นก็อีเยะเลงแขกกันนะเจ้า ซึ่งมันเป็นอันขนมพื้นบ้านของเฮาเนาะเจ้าเนาะเป็นของลือเจ้า ซึ่งมันก็จะมีโซนผสมนะเจ้า คือว่านี่แป้งข้าวเจ้าเนาะแล้วก็ไอ้จะมีน้ำอ้อย น้ำตาล แล้วก็กะทินะเจ้าส่วนผสมเจ้า แล้วก็มีเกลือเล็กน้อย แล้วก็น้ำปูนใสเจ้า น้ำน้ำอ้อยเฮาก็เอามาตุ่มรวมกับน้ำตาลเนาะเสร็จแล้วเฮาก็เอากะทิผสม แล้วเฮาก็เอาไปตั้งไฟ พอพอน้ำมันเดือดแล้วเฮาก็กวนกวนแป้งนะเจ้า กวนแป้งแล้วก็มามามากวนเจ้า เอามากวนรวมกันเจ้า มันก็ประมาณถ้าถ้าหม้อใหญ่ก็ประมาณสี่ชั่วโมงนะเจ้า ถ้าสมมุติว่าแป้งสักสี่ลิตรนะเจ้าเฮาก็จะกวนอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงเจ้า มันก็อันลดโซนไปตามนั้นถ้าเฮาเยี่ยหม้อน้อย มันก็ปริมาณมันก็ลดลงมา เวลามันก็ลดลงมานะเจ้า ซึ่งมันเป็นขนมที่หากินได้ยากนะเจ้า มันเป็นขนมของของลือเฮาเนาะเวลามีงานประเพณีเปิ้นถึงอีเยะแต่ว่าปัจจุบันนี้เจ้าเป็นคนผลิตขายอยู่ทุกวันนะเจ้าในตลาดตอนเจ้า หากินได้เจ้าเอาตัวยังไงนี่คุณ
วิธีการกิน
อ๋อ
กินจะได้
วิธีการกิน <laughs> ซึ่งมันก็อีมีมันอีมีขนมขนมขนมพื้นเมืองของเขาเปิ้นฮ้องว่าข้าวแคบเจ้า เอาข้าวแคบนั่นนะเจ้าเปิ้นก็เอามาทอด กินกับขนมปาด เพราะว่ามันมันกันกันกันเลนเนาะเจ้าเนาะขนมปาดจะกินกับข้าวแคบทอดเปิ้นถ้าคนไทยเปิ้นก็ว่าข้าวเกรียบนะเจ้า แต่ขนมเมืองเขาเปิ้นก็ว่าข้าวแคบข้าวแคบทอดกินกับขนมปาด มันอีเข้ากันได้เจ้าค่ะ